สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เรามาพาปลูกคะน้าใบสลัด เหมือนเคลนะ แต่เขาเขียนว่าคะน้าใบสลัด มันก็ตระกูลเดียวกันนะนะ ที่เรา ใช่หรือเปล่า ตระกูลเดียวกับเคลเปล่า คะน้าใบสลัด ลองดู อันเนี้ย เราก็เอามะพร้าวสับมารองในตะกร้า รักษาความชื้นก่อนทำให้ดินโปร่ง ใครมีดินอะไรก็ใส่ไปนะจ๊ะทุกคน หรือจะปรุงดิน ก็ได้ อัตราส่วนก็ แล้วแต่ มันมีหลายสูตรอ่ะเข้าใจปะ มันมีหลายสูตรมากเลยอ่ะ แล้วแต่ใครมีวัสดุปลูกอะไรก็ปลูกไปแล้วกัน ตามใจตามสเบยไปเลยนะคะ อืม เดี๋ยวเราก็จะเอา ดินถุงที่มันมีขุยมะพร้าวมารองไว้ก่อน นี่ แบบนี้ จะขึ้นจะงอกหรือเปล่าไม่รู้ รอลุ้นกันไป ทำตามเรา แล้วมันไม่งอกก็ ไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะเราไม่รู้เมล็ดพันธุ์ ความสมบูรณ์มันเยอะแยะ ความสมบูรณ์มันดีมากมายขนาดไหนเราไม่มีโอกาสรู้หรอก นอกจากปลูกแล้วเพาะแล้วมันไม่ขึ้นไม่งอกหรือไม่ก็งอกมาแล้วมันก็ไม่โต ใช่ไหม สาเหตุอะไรเนอะ ก็ไม่รู้อีกอะใช่ไหมเดาไม่ถูกเพราะเราไม่มีเครื่องมือมาวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของวัสดุปลูก หรือจะเอาไปเข้าแลบแล้วก็ไปส่องดูว่าเมล็ดพันธุ์ไหนสมบูรณ์อะไรเงี้ย ก็เลื่อยโรยไปอุ๊ยอุ๊ยตายแล้ว <laughs> บ้าเลย เออ เออเอางี้ก็แล้วกันอะ เอางี้แล้วกันเนาะ โรยไปในดินนี้กับไอ้ดินนี้แล้วกันนะเอางี้ดีกว่า เนี่ย แต่นี่ไม่ได้นะเพราะว่า มันไม่มี อันนี้ถ้าเราจะเพาะเราต้องระวังเพราะเขาไม่มีรูระบายไง ไม่เอาดีกว่า เนอะอย่าทำเลยทำแบบนี้ดีกว่านี่ อันนี้อ่ะเมื่อกี้ กระเด็นหลุดไปละ <laughs> ชดาพร ก็ลองดู ขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไร ไม่ขึ้นก็งอกใหม่เอ้ยไม่ขึ้นก็ปลูกใหม่แค่นั้นเอง ง่ายๆสบายๆ ปลูกไม่ยาก คือปลูกอะไรที่มันง่ายๆบางคนเอาเพาะแล้วเพาะอีกบ่มแล้วบ่มอีกใช่ป่ะมันก็งอกมาไม่กี่เม็ด เพราะฉะนั้น ถ้าบ่มมาเนี่ยแล้วไม่งอกเนี่ย นั่นคือ เมล็ดพันธุ์เสื่อมคุณภาพ ใช่ป่ะนั่นคือเมล็ดพันธุ์เสื่อมคุณภาพ ปักป้ายไว้ แขวนป้ายไปปักไว้บอกคนทั้งหลายว่าอยากขายที่ดิน ว่าไปไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้กัน อืม นี่ปักไว้ละ แค่นี้แหละ <laughs> รดรดน้ำเช้าเย็น ถ้างอกออกมาสัก ต้นสองต้นสามต้น ตอนนั้นเราไปตลาดต้นไม้เราไปดูคะน้าเคลที่เขาขายนะ เขาขายกันกระถางละร้อยห้าสิบบาท เคลอ่ะเป็นคะน้าเคลอ่ะ มันก็เหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลย นะ แต่ทำไมเขาใช้คำว่าคะน้าใบสลัด เมล็ดพันธุ์ควบคุม คะน้า พันธุ์คะน้าประดับกินใบ ส่วนมากเขาจะบอกอัตรางอก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮันแน่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงเป่า เดี๋ยวดูวันหมดอายุ expire date เห็นไหม สิบ นี่หกห้า เดือนสิบ หกห้า expire date ล็อตที่เท่าไหร่ ถ้าล็อตนี้ปลูกขึ้นดี ก็แสดงว่าเมล็ดพันธุ์ล็อตนี้ใช้ได้ อันนี้เขียนว่าอัตราความงอกร้อยละ ไม่เห็นบอกเลย แต่บอกว่าเมล็ดบริสุทธิ์ร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราความงอก ร้อยละ เอ้าทำไมไม่บอกนี่ฮะ ไม่ยอมบอก นี่ อัตราความงอกร้อยละ ไม่บอกตัวเลขดิเฮ้ย บริษัทจะ เขาบอกว่าบริษัทจะรับเปลี่ยนคืนสินค้าให้ใหม่ทันที โปรดนำส่งคืน เดี๋ยวก่อน เมื่อเปิดซองแล้วควรใช้เมล็ดพันธุ์ ให้หมดภายในครั้งเดียว เอ้า เพราะจะมีผลในอัตราการงอกของเออ งั้นก็ โรยไปเลยละกัน ถ้างั้นน่ะ โรยไปให้หมดหมดเลยละกัน อ่ะ ก่อน อึบ โอ้ โรยไปแล้วกันนะ โรยใส่นู่นใส่นี่มั่ง ดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวกัน เอาโรยโรยโรยไปตรงนี้โรยไปตรงโน้นอ่าโรยในหม่องกระถางนี้ด้วยอ่ะ นี่นี่กระถางมะนาวแป้นดกพิเศษที่เราไปตอนกิ่งแล้วเอามาไว้เอามาใส่กระถางไว้ รอ รอคนที่จะมาซื้อที่บ้าน <laughs> นี่ด้วยนี่ แล้วนะ พัดก่อนเราไปฉีดวัคซีนมาแล้วฮะ เราไปฉีดวัคซีนมาเรียบร้อย ปกติดีไม่มีปัญหาอะไร ยกเว้นสมอง <laughs> สมองไม่ค่อยดี ปกติสมองไม่ค่อย ไม่ค่อยปกติอยู่แล้ว เป็นคนล้นล้น นะเพื่อนฝูงนี่รู้ดีอยู่แล้ว ชฎาพรเป็นคนไม่ค่อยเต็ม มันล้นล้นน่ะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือนี่จะเอาไปไว้ตรงไหนดี รู้แล้ว เดี๋ยวกันนะ สวัสดีศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนี่ยังไม่ได้ทำคลิปไอ้นี่เลยนะเนี่ยตัดกิ่งปักชำเนี่ย คนปลูกผักสวนครัวเนี่ยบอกเลยว่ามีคลิปให้ลงทุกวันเนี่ย โน่นนี่นี่นั่นนั่นนั่นโน่นนี่นี่นี่นั่น อันนั้นที่ป๊าป๊าเราช่วย เอ่ออะไรนะ ช่วยหมักดิน แล้วก็ ปลูกฟ้าทลายโจรกันตอนนี้ เห็นไหม ใครเจ็บคอนะเด็ดยอดกินไปเลยหาย หายเจ็บคอ สมมติรู้สึกเจ็บคอใช่ไหม เด็ดยอดเลย เนี่ยยอดเนี่ยเคี้ยวเลย กินเลย เนี่ยเด็ดยอดไปกินเลยเนี่ยเคี้ยวเคี้ยวเลยเนี่ย ขมหวานเป็นลมขมเป็นยาเคี้ยวเสร็จก็เอาน้ำตาม เอาละนะนี่นะ นี่ โรยไว้เงี้ยแหละ มันไม่บอกอัตราการงอกเลย อ่ะอ้วง อันนี้พริกมีปัญหาแล้วเอา โรยไปเงี้ยเอาโรยไปนู่นเลยเอาอุ้ย เอาใส่ไป เนี่ยโรยไปเงี้ยถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์อย่างที่เขาบอก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ มันก็จะงอกของมันมาเองอ่ะ งอกแล้วโต ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาฮาหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อุ้ยน่ากินอีกแล้ว อันนี้โสมไทยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นไปดูช่องสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะ ปลูกพืชปลูกผักเหมือนเรา คล้ายๆกัน ปลูกแบบง่ายๆ สไตล์ใครสไตล์มันนะจ๊ะทุกคน นี่ เอ่อผักกูดขาเขียด เห็นไหมเดี๋ยวเราจะขยายเพราะว่ากินได้ด้วย ตอนแรกไม่ไม่รู้นะ เออตอนแรกไม่รู้ว่ากินได้ที่เราถามไป แล้ว คุณต้นเกษตรนี่แหละมาบอก เฮ้ยไม่ใช่คุณณัฐวุฒินวลจันทร์ เออ มาบอก เราเลยไปหาข้อมูลใช่เลยใช่เลย เนี่ย เอาออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ถอดก่อน นี่ เราจะให้ดูว่าเนี่ยเป็นยอดยอดของมะกรูดนะ นี่คือยอดของมะกรูด เราทดลองตัดยอดนะ ยอดมะกรูดเนี่ย เอามาปักจิ้มไว้ ตัดยอดเข้ามาน่ะแล้วก็มาจิ้มไว้ก็ รอดูมันเป็นการทดลองไง ส่วนนี้ ก็เป็น ขิง เอามาฝังไว้ขิง พอดีไปตลาดมาได้ขิงมา จากร้านเพื่อนเราสมัยเรียนอนุบาล ติดต่อเพื่อนที่เรียนอนุบาลได้อยู่สองคน นี่ ตัดไปปักชำกินอร่อยอร่อยนะโสมเนี่ยโสมสิ มันจะมีหัวนะเนี่ยมันแก่ๆอย่างเงี้ยมันน่าจะมีหัวแล้ว เป็นไรไม่ค่อยจะสูง มีปัญหาเนี่ยนะ แล้วถูกหวยกัน จะซื้อ นี่ก็ปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย อันเนี้ยเราจะปล่อยให้เขาแก่เป็นเมล็ดพันธุ์นะผักชีลาวเนี่ย ปล่อยเลย ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ นู่นนี่นี่นั่นปลูกเข้าไป ปลูกทุกอย่างที่มันกินได้อะตอนเนี้ย อันนี้ไปแอบจิกมา เดี๋ยว เอ๊ะทำไมต้องให้จิ้มเนี่ยถึงจะซูม อืมดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จอดรถแถวปั๊มน้ำมันไปจิกจิกมา เราเด็ดแล้วมาจิ้มจิ้มดู มีคนบอกว่าเอาไว้ล่อแมลง อ๋อเอาไว้ล่อแมลง ปลูกต้นไม้ไว้ล่อแมลง คือพืชผักต่างๆเวลามันจะติดดอกออกผลมันก็ออกดอกไงใช่ไหมมันก็ล่อแมลงได้อยู่แล้วไง เฮ้ย โทรศัพท์นี่เพี้ยนละ สู้กันต่อไปพวกเรา ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไป คนที่ตามคลิปเราอยู่ตอนนี้กรุณา เปิดช่องได้แล้วนะจ๊ะ อย่ามัวแต่มานั่งดูเราให้เปลืองเน็ต คือวันๆนะดูช่องเรามันเปลืองเน็ตนะ ทำคลิปเลย นี่ นะ ทำคลิปออกมาเลย รักการปลูกเหมือนกันนี้ก็ทำคลิปออกมาเลย ลงเลย ทำไปเรื่อยๆมีความสุขดีออก นะ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ทำจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงพอเราหมดแรงแก่เฒ่าชราเราก็ทำไม่ไหวแล้ว เราก็หยุดพักนอน นั่งกินนอนกินแล้วทีนี้ เป็นเรื่องปกติของชีวิต ของ ของสิ่งมีชีวิตของมนุษย์โลกใช่ไหม เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย หาสมุนไพรมาปลูกกันนะ ตอนนี้มันจะเป็นอันนี้เราว่าจะตัดแต่งใบเขาออกเนี่ย ให้เขาแตกใหม่เดี๋ยวก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเราส่งนะเราจะตัดใบออกเราจะบอกให้ให้เพื่อนๆที่เราส่งไปเนี่ยตัดใบออกให้หมด อย่าให้เหลือสักใบหนึ่งแล้วใส่ปุ๋ยพอลงดินลงกระถางแล้วใส่ปุ๋ย ต้องใส่อย่างสม่ำเสมอนะ เขาจะได้สะสมอาหารและแตกออกมาใหม่นะมะนาวแป้นดอกพิเศษเนี่ย นี่ยังไม่ได้ตัด เอาลงแล้วแต่ยังไม่ได้ตัด ธรรมชาติของพืชผักต้นไม้ถ้ารากแข็งแรงเมื่อไหร่ ตัดยังไงมันก็แตก แต่ถ้ารากเสียรากตายรากเน่าตัดไปแล้วตายเลยครับท่าน อืม วันๆไม่ทำอะไรอยู่ในสวน เดินดูแล้วมันสดชื่น เนี่ยรอลุ้น รอลุ้นไป คะน้าใบสลัดกับคะน้าเคล มันเรียกได้สองอย่างใช่ไหม เนาะ อืม รอลุ้นนะจ๊ะ ไม่มีที่จะปลูกนะบอกตรง คือที่มันอยู่ในร่มเห็นปะ มันอยู่ในร่มอ่ะ คือต้นไม้มันต้องโดนแดดไงเข้าใจป่ะมันต้องโดนแดดอ่ะ มันต้องโดนแดดอ่ะมันต้องใช้แสงแดดสังเคราะห์ คลอโรฟิลล์ อ่ะรอลุ้นกันไป เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะอู้หลายช่องนะแบบได้ ผ่านกฎแล้วนะเอ่อขอแสดงความยินดีกับช่องแม่บีปลูกผักด้วยนะจ๊ะตอนนี้ผ่านกฎเรียบร้อยแล้วได้รับเอ่อ ไอเอเซนเรียบร้อย ลุยกันต่อไปเลยทีเนี้ย ลุยกันอย่าหยุดลงคลิป บ่อยๆลงคลิปทุกวันเพื่อที่จะเก็บเหรียญให้ได้ร้อยเหรียญเขาถึงจะโอนเงินเข้าบัญชี สู้ๆกันสู้กันต่อไปนะทุกๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยแหละตอนนี้ รักษาดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วย ไปละ แค่นี้นะ